สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ จัดส่งนะคะผ้าสวยๆเซตนี้เลยคุณลูกค้าขาเซตนี้เลยนะคะ ให้กับคุณพี่อาจารีนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดราชบุรีคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสามตะกอนะคะ มัดหมี่ลายนพเก้าสีม่วง มัดหมี่ลายนพเก้าสีม่วงค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นสีม่วงอมชมพูสวยละมุนมากๆนะคะ รวมไปถึงนะคะผ้าถุงสวยๆผืนนี้คุณลูกค้าคะแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดจ้ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ คุณลูกค้าจ๋ากับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสามตะกอมัดหมี่ลายนพเก้ามัดหมี่ลายนพเก้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าไทยลายนพเก้ารุ่นนี้คุณลูกค้าขาเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูด้านในด้วย ด้านในเป็นแบบนี้จ้ะพี่ด้านในเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลายด้านในนะคะ สีจะอ่อนกว่าลายด้านนอก เพราะว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาผืนนี้ลายนพเก้าสีม่วงอมชมพูคุณลูกค้าขาสวยระมุนมากๆ สวยระมุนมากๆค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาท ซึ่งลายนพเก้ามีสองเฉดสีนะ มีสีม่วงนะคะ คุณลูกค้าขาแล้วก็สีกรมที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ กับงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองเนาะคุณพี่จ๋าสามารถนำไปตัดอะไรได้บ้างคะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเสื้อผ้าผืนนี้สามารถนำไปตัดเสื้อค่ะนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรง หรือว่าจะเลือกตัดเป็นชุดมินิเดรสนะคะอ่าถ้าเป็นเสื้อหรือว่าชุดอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าขาความยาวไอ้รอบอกเนาะรอบอกไม่เกิน สี่สิบสอง นิ้วนะคะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบสอง นิ้วสามารถตัดได้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้ราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งผ้ารุ่นนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนุ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะนุ่มแถมให้ฟรี แถมฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ รุ่นนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อ หนึ่ง ผืนวันนี้คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะผ้าถุงสวยๆ แบบนี้แถมให้ฟรี หนึ่ง ชิ้นเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ สอง ผืนล่ะ สอง ผืน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ทางร้านนะคะ ก็จะแถมผ้าถุงนะคะ เพิ่มเติมให้อีก หนึ่ง ผืนแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง แบบนี้ ถ้าคุณลูกค้าซื้อ สอง ผืน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท เราก็จะแถมผ้าถุงสวยๆ นุ่มๆ แบบนี้ ให้คุณลูกค้านะคะ ฟรีอีก หนึ่ง ผืนด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เลย คุณลูกค้าจะซื้อกี่ผืนสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะรับเป็นเซตใหญ่เซตโปรสุดคุ้มค่ะ สามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามผืนคุณลูกค้าขา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ ผ้าถุงสวยๆทั้ง สามผืนเช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าขาลดราคาพิเศษแล้วก็ยังมีของขวัญของฝากให้เช่นเดิมนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ส สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าถุงสวยๆแบบนี้ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวยนุ่มด้วยนะคะ มันเป็นผ้าถุงเป็นผ้า cotton นะคะ เป็นผ้า cotton พิมพ์ลายดอกไม้นะคะ เนื้อผ้าดีใส่สบายค่ะนำไปใส่ได้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเย็บเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติม จะไปตัดเป็นผ้าถุง อยากไปตัดเป็นกระโปรง จะไปตัดเป็นชุดเดรสอะไรเงี้ย คุณลูกค้าก็สามารถนำไปอ่าไป mix and match ตัดได้เลย ตัดเสื้อก็ยังสวยเลยค่ะ คุณลูกค้าคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบใส่สบายๆก็ไม่ต้องอัดผ้ากาว แต่ถ้าคุณลูกค้าชอบความเป๊ะ ความอยู่ทรงมากกว่า คุณลูกค้าอัดผ้ากาวนะ ก็จะทำให้สวยขึ้นนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย รวมไปถึงนะคะ ผ้าไทยลายนพเก้าเหมือนที่นุ่มบอก มีสีกรมด้วยนะ มีสีกรมด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะใส่กับเสื้อที่นุ่มใส่อยู่ได้เลย ใส่กับเสื้อตัวนี้ที่นุ่มใส่อยู่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าซื้อเป็นผ้าตัดชุดก็ได้นะ ซื้อเป็นผ้าตัดชุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะ ซื้อเป็นผ้าตัดชุดนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตจัดเซตให้ดู เนี่ยค่ะ เป็นผ้าตัดชุดแบบนี้ ผ้าเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ สีกรม สีเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้ารุ่นเดียวกัน เป็นผ้าสีเดียวกันนะ คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ให้นุ่มตัดให้เหรอ เป็นทรงคอสี่เหลี่ยมแขนสามส่วนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ หรือว่าคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดเนาะ จะไปตัดเสื้อแล้วแล้วตัดเสื้อใช่ไหมตัดเสื้อก็เหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้ ตัดรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัดได้เลยนะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าลายผืนนี้คุณลูกค้าไปตัดกระโปรงก็ยังได้เลย ตัดเป็นกระโปรงทรงศอก กระโปรงทรง เอ กระโปรงหางปลาตัดได้เลยค่ะ ตัดได้เลย <laughs> สั่งซื้อผ้าไปแล้วนะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบเลย ตัดเป็นทรงศอกผ่าหลัง สั่งเป็นทรง เอ ก็ได้ เห็นไหมใส่สบายๆ หรือว่าจะตัดเป็นกระโปรงหางปลานะคะ แบบว่าเข้ารูปเข้าทรงนิดนึงก็สวยเช่นเดียวกันสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าคุณลูกค้าให้ทางร้านของเราตัดให้เนาะ ถ้าตัดเป็นชุดเหรอ ถ้าตัดเป็นเสื้อพร้อมผ้าถุง ตัดเป็นเสื้อพร้อมกระโปรงใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัดเสื้อกับผ้าถุงแบบนี้ ราคาเท่าไหร่คะ ถ้าเลือกใช้นะคะ เป็นผ้าตัดชุดเซตนี้เนาะ ถ้าเลือกใช้นะคะ เป็นผ้าตัดชุดเนาะ ผ้าไทยลายนพเก้าสีกรมแบบนี้ ตัดเป็นเสื้อกับผ้าถุงนะคะ หรือว่าตัดเสื้อกับกระโปรง จะราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ตัดเสื้อพร้อมผ้าถุง หรือว่าจะตัดเป็นเสื้อกับกระโปรงเลือกได้เลยค่ะ เนาะแล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลย เราสามารถออกแบบดีไซน์ร่วมกันได้นะคะ คุณพี่จ๋าดูชมรูปแบบไหนนะคะ ที่นุ่มใส่เสื้อรูปแบบไหนที่คุณลูกค้าชอบ ที่นุ่มสวมใส่ที่นุ่มนำมารีวิว คุณพี่ชอบ คุณพี่สนใจ คุณพี่สามารถติดต่อสั่งตัดได้ เราเลือกผ้าแล้วก็ให้ทางร้านของเราตัดให้ ยินดีค่ะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้าจะชอบเป็นเซตสีม่วงไหม ถ้าชอบเป็นเซตสีม่วงเดี๋ยวนุ่มลองจัดเซตให้ก่อนนะคะเดี๋ยวนุ่มลองจัดเซตให้ถ้าชอบเป็นเซตนะว่าเป็นเซตลายนพเก้าใช่ไหมเป็นผ้าตัดชุดเนาะเป็นผ้าตัดชุดลายนพเก้านะคะ เราจะ match กับสีอะไรดีคะ เราจะ match กับสีที่อ่อนที่สุดสีม่วงที่อ่อนที่สุดนะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ดูถ้า match กับสีม่วงที่อ่อนที่สุดจะเป็นสีม่วงดอกมะเขือโอ้สวยนะ เรียบหรูดูดีมากๆคุณพี่จ๋าเซตนี้เลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเป็นผ้าตัดชุดผ้าไทยลายนพเก้านะคะเป็นเฉดสีม่วงอ่อนๆเลยนะคะสวยพอดีสวยใช่เนาะ match กับเซตนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขาสีอื่นนุ่มว่ามันไม่ match นะโอเคนุ่มจัดเซตนี้ให้เลยนะคะ match คู่กับผ้าไทยลายนพเก้านะคะคุณลูกค้าขาเลือกชมเลือกช็อปนะคะกับผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะสีม่วงดอกมะเขือถ้าคุณลูกค้าชอบสนใจรับเซตนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทผ้าตัดชุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทในวันนี้คุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะกระเป๋าสวยๆค่ะนุ่มมีกระเป๋าสวยๆแถมให้นะถ้ารับเป็นผ้าตัดชุดนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าสามารถเลือกรับกระเป๋าได้เลยไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะสีดำหรือว่าสีน้ำตาลคุณลูกค้าเลือกได้เลยจ้ะแถมให้ฟรีค่ะแถมให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดเนาะผ้าตัดชุดนะคะก็จะเป็นผ้าลายหนึ่งชิ้นแล้วก็ผ้าพื้นนะคะที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะนะคะแถมให้ฟรีสวยไหมคะถ้าชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าทอเนาะนะคะแล้วเราก็มีกระเป๋าแถมให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ลูกค้าที่สั่งซื้อทั้งชุดทั้งเซตเนาะแต่วันนี้ค่ะคุณพี่อาจารีนะคะบอกว่ารับนะคะเฉพาะผ้าลายหนึ่งชิ้นจะไปตัดผ้าถุงนะขอบพระคุณมากๆเลยรวมไปถึงนะคะก็นี่เลยโปรโมชั่นของแถมนะคะตามที่บอกไว้เลยแถมผ้าถุงนะคะผ้าถุงที่เป็นผ้า cotton แบบนี้แถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยขอบพระคุณมากๆนะคะคุณพี่อาจารีค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดราชบุรีนะคะเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้ประมาณ สามสี่ วันก็ถึงนะคะขอบพระคุณมากๆเลยจะส่งสินค้าทั่วไทยนะคะใช้ระยะเวลาการส่งก็ประมาณ สามถึงสี่ วันแค่นั้นแหละค่ะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะขอบพระคุณค่ะ